อัปเดตการบ่มท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสวัสดีสุขสุขคนนะครับพบพอกันในช่วงบรรยากาศยามแลงนะครับอยู่ที่สวนยางพาราและก็ สวนมันสำปะหลังที่ยังบ่ได้ปลูกครับ มื้อนี้ก็ นะเป็นวันที่สองของการบ่มท่อนพันธุ์ นะเมื่อวานนี่ นะช่วงประมาณ ห้าโมงไปจนถึงหกโมงเออประมาณสิเข้าหกโมง นะมีฝนตกอีกแล้วฝนตกแห้งครับนะพื้นที่พี่น้องฝนตกอยู่บ่บัดนี้ เอาลองคอมเมนต์มาบอกเนี่ย เออฝนตกแห้งอย่างน้ำยังหงอยู่ เออหลายคนก็สงสัยว่าฝนตกใส่แล้วนี่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้เลยบ่ นะสามารถปลูกได้ไหมเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวสิมาบอกเดี๋ยวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังในคลิปนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นท่อนมันสำปะหลังของเอื้อยนะครับก็เป็นแปลงข้างๆนะที่ เออได้ไถมือว่านนะครับของผมกะผ่านมาแล้วก็ประมาณ สองอาทิตย์กว่า นะสองอาทิตย์กว่า นี่กะ เรามาสับปะหลังของเอ่ยครับเบื้องโหลดจากยอดที่เขาปง นะครับเอาเดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับท่อนมันสำปะหลังที่มีการบ่มไปแล้วถามมาหนึ่งวันสามารถเอาไปปลูกเลยได้ไหมเออมีคนถามผมกลับมาว่าเออมันปลูกได้หรือเปล่าบ่มแค่หนึ่งวัน นะครับ ก็บอกแล้วนี่นะหนึ่งวันก็สามารถเอาไปปลูกได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆ นะครับช่วงนี้นี่เป็นหน้าฝนเนาะเอาแน่เอานอนบ่ได้กับการที่จะปลูกเลย นะถามว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหนึ่งมือเนี่ย ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะ ถ้าอยากให้ดีต้องประมาณ สองถึงสาม วันถ้าจะดีมากๆคือรากเขาจะแตกตาเขาจะแตกไว ยิ่งอากาศร้อนๆ ถามว่าช่วงนี้หน้าฝนนี่จำเป็นต้องอบไหมต้อง ต้องบ่มก่อนบ่บ่บ่มก็ได้ครับอากาศมันร้อนเอาอยู่แตกง่ายอยู่ อันนี้เป็นอย่างผมต้องบ่มไปได้นี่คืออย่างแรก นะถ้าเกิดว่าฝนมาเราก็สามารถเลื่อนเป็นมือใหม่ ก็ถือว่า เฮ็ดให้เขาแตกตาแตกรากได้คือกันก็ถือว่าเป็นข้อดีไป ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดสามารถปลูกได้เลย นะถ้าฝนไม่ตกปลูกได้เลยครับแต่ถ้าฝนตกเก็บไว้ต่อครับ อันนี้ผมบ่ได้ปิดครับผมบ่ได้ปิดเพราะว่า ถ้าอบ ห่อนเกินไปบางที่ บางที่ฝนมาเร็ว เฮาก็ยังปลูกบ่ทันได้ก็ต้องให้ฝนเลื่อนไปมือใหม่ก่อน ก็เป็นการ หมายถึงว่ายังไม่เร่งการบ่ม ถ้าเฮาปิดมิดปิดมิดชิดปิดสนิทอากาศเขาออกบ่ได้ แบบนั้นก็เป็นการบ่มแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบ่มเต็มที่เหมือนกับเฮาว่า เฮาบ่มกล้วยบ่ม หมากไม้พวกนี้เฮ็ดให้เขาสุก แบบนี้หลักการคล้ายๆกัน นะเฮ็ดให้เขาแตกรากเฮ็ดให้เขาแตกตาออกมา ทีนี้ ถามว่าฝนตกอ่า ฝนตกดินซุ่มดินเปียกนั่นนี่ สามารถปลูกได้เลยบ่ เออหรือว่าต้องรอจักมือจักมือจังสิปลูกได้ นะต้องบอกหน่อยนี้ ถ้าเกิดว่าเฮาอยากปลูกมันสำปะหลังเลยเห็นบ่ นะผมแนะนำ ถ้ารถเพิ่นไถได้ปลูกได้เลย นะถ้ารถเพิ่นเข้ามาไถได้อย่างเงี้ย ปลูกได้เลย เออถ้าไถว่าได้กับยังปลูกบ่ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่า รถที่จะมายกร่องให้เราเนี่ยเขาจะมาไถให้หรือเปล่าแต่มันก็มีข้อเสียดินมันเปียกดินมันซุ่มอย่างเช่นดินเหนียว บ่แนะนำให้ปลูกย่ามนี้ครับดินจะเป็นก้อนเป็น ติดกันนะครับยากในการปลูกยากในการไถยากในการเดินเข้ามาในร่องมันสำปะหลัง นะมัน หลายอย่างหลายแนว นะครับ ในช่วงหน้าฝนต้องเบิ่งดินนะถ้าดินแบบนี้ ผมอยากยกร่องมือนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะมีฝนในช่วงเย็นนี้อยู่ อันนี้ขี้ฝามาแล้ว โอ้ยส่งประมาณสี่ห้าโมง ก็สิมีฝนอีก ถามว่าผมยกร่องปลูกได้ไหมยกร่องได้เพราะว่าดินผมเป็นดินร่วนปนทรายทรายน้อยหนึ่งแต่ส่วนไม้จะเป็นดินร่วน ดินพื้นชั้นล่างเนี่ยจะเป็นออกทรายๆนี่เป็นเท่านี้ ยกร่องปลูกได้เลยครับ แต่ว่าจะให้ ผ่านวันนี้พรุ่งนี้ผมก็จะให้เพิ่นมายกร่องให้ นะครับที่จริงว่าสิยกร่องตั้งเมื่อวานว่ามีฝนก็เลยเลื่อนไปอีก นะก็จะ มาสรุปให้จังหน่อยว่า ผมจะบ่ม มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง นะแล้วก็พรุ่งนี้ เออ เอาสองมือสองมือสองคืนมื้ออื่นผมก็สิปลูก ให้เพิ่นมายกร่องปลูก นะครับแล้วก็สิมีการหว่านปุ๋ยรองพื้น นะได้ใช้สูตรที่เหมาะกับการใส่กับมันสำปะหลังนั่นก็คือสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่ถามว่าเหมาะแก่การใส่รองพื้นไหม ถ้าเกิดว่าพี่น้องสิใส่แบบ อ่าคือผมเฮ็ดเนาะผมจะใช้อยู่ทั้งหมด อ่ามันจะมีจุลินทรีย์ อ่าจุลินทรีย์ว่าเชื้อราไหมเออเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย เอามาใช้ในแปลงมันสำปะหลัง นะครับซึ่งทั้งหมดจะมีอยู่สองอย่างด้วยกันสามอย่างไหมร่วมกับปุ๋ยเคมีน้ำอย่างที่หนึ่งก็คือเชื้อรา อ่าปุ๋ยอ่า พี จี พี อาร์ สาม นะที่เป็นจุลินทรีย์ที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ นะอยู่บนชั้นบรรยากาศที่มีธาตุไนโตรเจนหลายครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีบทบาทในการตรึงธาตุไนโตรเจน แล้วก็ย่อยสลายธาตุอาหารที่ถูกตรึงอยู่ในดินอย่างเช่นฟอสฟอรัสที่ละลายยาก นะครับเอามาใส่เข้ามามีบทบาทในแปลงมันสำปะหลัง นะครับแล้วก็ตัวที่สองนั่นก็คือ ปุ๋ยเคมี นะช่วงแรกผมสิใส่ปุ๋ยเคมี ในปริมาณที่หน่อยสิลดลงมาจากตอนแรกผมบอกว่าผมจะใส่หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบคือสองไร่ผมจะใส่สองกระสอบแต่ ผมจะใช้แค่กระสอบเดียว เพราะผมจะใช้เจ้า พี จี บี อาร์ สาม นะ ตัวนี้เขาเป็นสิ่งมีชีวิต นะหรือว่าเชื้อราที่มีชีวิตจะเอามาใส่กับมันสำปะหลังเอามาแส่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก่อนปลูก ผมก็เลยบ่อยากเพิ่มเกลือลงในดิน บ่อยากไปทำลายพวกจุลินทรีย์พวกนี้ ลดปริมาณลงมา ลดความเค็มลงมา บ่ไปบ่ไปเพิ่มเกลือให้พวกจุลินทรีย์พวกนี้เขาสิ ตุยได้ ก็เลยลดลงมาเหลือ สองไร่ต่อหนึ่งกระสอบ หรือว่าไร่ไร่ละยี่สิบห้ากิโล นะผมจะเอา พี จี บี อาร์ สาม นะมาแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็ปลูก สิแช่ ที่ละ ทีละกระบะปูนเออกระบะปูนหนึ่งบ่หลายประมาณเข่งสองเข่งนี่แหละ แช่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาที อ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีก็ค่อยๆเฮ็ดเอาเพราะว่าผมซื้อมาบ่หลาย นะผมซื้อมาแค่สองกิโลก็ใส่น้ำประมาณยี่สิบลิตร ถามว่ายี่สิบลิตรมันเยอะไหมบ่บ่ได้หลายครับ บ่ได้หลายแต่ว่าพอเขาใส่ท่อนพันธุ์มันก็สิกดกันลงไปกดกันลงไปก็ เออน่าจะได้เป็น น่าจะสองกระสอบได้อยู่ นะสองกระสอบได้อยู่ นะครับก็จะเป็นการใช้เชื้อราตัวนี้แล้วก็ปุ๋ยเคมีในช่วงแรกเพราะดินน่าจะอันนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ผมบอกไปซื้อเลยว่าดินน่าจะขาดธาตุอาหารเพราะเบิ่งจากมันสำปะหลังนะครับที่ผมทำการถอนออกไป หัวมันบ่ได้ปานใดเด้อครับ <laughs> นะหัวบ่ได้ใหญ่ปานใด เออแล้วก็มันเป็นติ่งยังเป็นเส้นก็เอิ้นว่า ยังเป็นหนวดกุ้งอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยมีการใส่ปุ๋ยหน่อยลง อืม เพราะจะไม่เพิ่มเกลือลงไปในดิน นะลดลดปริมาณปุ๋ยลงเพราะบางส่วน พี จี บี อาร์ สาม เนี่ยเขาช่วยในการตรึงธาตุไนโตรเจนจากอากาศลงมาให้พืชอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่หน่อยลง ทั้งที่ว่าเราใส่ปุ๋ยในช่วงแรกปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยที่ รวดเร็วทันใจ เออแต่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์นี่อันนี้สิซ่าแต่กินนานๆนะปุ๋ยนี่แป๊บเดียวได้กินแต่ว่าแป๊บเดียวก็หมด นะเดือนสองเดือนหมดแหละ นะครับอีกอย่างหนึ่งสังเกตว่าเวลาฝนตกพี่น้องลองสังเกตมาว่าพืชเอียงก็แล้วแต่ที่ว่าเฮา เฮาปลูกไปแล้วแล้วมีฝนมีฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องตึมต่ำตึมต่ำแล้วมีฝนตกลงมาเป็นหยังพืชเขียวพืชงามเป็นหยังพืชคือถอดยอดอันนี้สิเว้าขออนุญาตเว้าเพิ่มเติม นะนั่นก็คือการที่ดินนะครับของเฮาเนี่ย นะมีพวกจุลินทรีย์ดีๆนะครับที่อยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ย เขาได้รับไนโตรเจนจากอากาศ นะ ตกลงมาสู่ดินแทนที่แทนที่ว่ามันสิงามเลยว่าแม่นเด้ เขาเปลี่ยนรูปไนโตรเจน จากรูป อ่า เอ็น สาม กลายเป็นไนโตรเจนที่สามารถนำมาใช้ได้หรือว่าไนเตรต นะคือต้องมีจุลินทรีย์อยู่ในดินทีนี้ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ด มันสำปะหลังมาหลายปีพอสมควรใส่ปุ๋ยมาตลอด ใส่ปุ๋ย เคมีมาตลอดกลายเป็นว่าในดินอาจจะไม่มีพวกจุลินทรีย์ดีๆอยู่ในดินหลงเหลือแล้วก็การที่ พืชจะตอบสนองต่อปุ๋ยเคมีนี่ก็เป็นไปได้ยากเพราะในดินไม่มีจุลินทรีย์เลย นะ ถามมา ผมซื้อถึงอย่างผมซื้อถึงว่าการที่เราเติมจุลินทรีย์ลงไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยน โมเลกุลปุ๋ยที่มันใหญ่ๆพืชไม่สามารถนำมาใช้ได้กลายเป็นว่าย่อยสลายกลายเป็นโมเลกุลเล็กลง เปลี่ยนรูปให้เป็นรูปที่พืชสามารถนำมาใช้ได้ เหตุให้พืชอย่างมันสำปะหลังนำปุ๋ยที่พร้อมใช้งานเอามาใช้ประโยชน์ เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นนั่น บางที่เขาเติมนะครับผมเคยคิดว่า เติมปุ๋ยมาเรื่อยๆเติมตลอดเติมตลอดแทนที่ว่ามันสิได้ผลผลิตแทนที่ว่ามันจะตอบสนองต่อปุ๋ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นเพราะจุลินทรีย์ในดินไม่มี เป็นนั่นครับ นะ อีกอย่างหนึ่งถ้าที่สำคัญกับมันสำปะหลังเลยนั่นก็คือโพแทสเซียม นะมีฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมฟอสฟอรัสในส่วนมากอยู่ในดิน นะส่วนมากสิตึกถือตรึงอยู่ในดิน นะพืชไม่สามารถนำมาใช้ได้เราก็ต้องเอาจุลินทรีย์ที่ดีๆเอาเชื้อราที่ดีๆมาช่วยในการ เปลี่ยนโมเลกุล รีไซเคิลธาตุอาหารตัวฟอสฟอรัสขึ้นมาทำให้พืชนำมาใช้ได้ โพแทสเซียมเหมือนกันครับ นะเออโพแทสเซียมก็เหมือนกันโพแทสเซียมนี่เป็นธาตุอาหารที่ละลายได้ง่าย นะครับแต่บางส่วนที่พืชบ่สามารถนำมาใส่ได้พวกจุลินทรีย์พวกนี้เขาก็สามารถรีไซเคิลนำกลับมาให้พืชใช้ได้ เป็นแน่นอนครับ นี่แหละว่าเป็นอย่างผมคือเอาพวกนี้มาใช้ นะ พี จี บี อาร์ สาม แล้วก็เชื้อราไมคอไรซา นะครับเอามาอยู่กับรากพืชแต่ว่าไมคอไรซานี่ผมอยากให้ต้นพืชมีใบมีลำต้นขึ้นมาก่อนแล้วผมจะใช้ประมาณอายุหนึ่งเดือนถึงจะเอามาใส่กับมันสำปะหลังครับ นะผมจะให้เขา ไปหาธาตุอาหาร อ่าอย่างเช่นฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมที่หลงเหลืออยู่ในดิน เอามาใส่ประโยชน์ นะไปนำมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาช่วยให้มันสำปะหลัง ทนแล้งได้ดีเพราะ รากอ่าเขาเรียกว่าเชื้อราไมคอไรซาเนี่ย เขาจะอาศัยอยู่กับรากพืชอย่างเช่นมันสำปะหลังหรือว่าพืชอื่นๆก็แล้วแต่ที่เรามาใช้เนี่ย นะเขาจะเป็นเส้นใย นะครับที่แท่งได้ลึก ได้ดีก็รากพืชอีกซึ่งเขาจะไปหาธาตุอาหารแล้วก็บางส่วนเขาเก็บ มีพื้นที่กักเก็บธาตุอาหารไว้รอให้พืชนำมาใช้ ก็ยังไงคือเป็นแหล่งเป็นพื้นที่กักเก็บธาตุอาหารให้กับมันสำปะหลังหรือว่าพืชอื่นๆได้อย่างดีเลยทีเดียว นะการที่ผมเฮ็ดมันสำปะหลังเนี่ย นะผมลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆคือเราอยากรู้ว่าใส่แบบใดที่จะเฮ็ดให้มันสำปะหลังหัวใหญ่เพิ่มผลผลิตได้ลดต้นทุนได้คือพยายามหาแนวทางเข้ามาซอยให้มันสำปะหลังได้ผลผลิตที่ดีที่สุดแล้วก็ลดต้นทุนได้เยอะที่สุดเป็นนั่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังเพิ่มเติม นะ บางคนว่าศัตรูพืชศัตรูมันสำปะหลัง คือหญ้าพวกนี้ บางคนก็บอกว่าค่อยไม่ได้ใส่มูลสัตว์เลย แล้วจะมีจุลินทรีย์อ่าไม่ใช่แล้วจะมีอินทรีย์วัตถุได้อย่างไรเขาไม่ได้ใส่มูลสัตว์เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเขาไม่ได้ใส่ขี้ไก่ขี้งัวเลย การที่ตัดใบมันสำปะหลังการที่ตัดท่อนพันธุ์มันสำปะหลังหรือว่ากิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราตัดทิ้งลงไปในแปลงมันสำปะหลังถามว่าเขาเป็นอินทรีย์วัตถุได้ไหมได้ครับ นะเป็นแหล่งคาร์บอนเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งปุ๋ยที่ดีเป็นการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า สิ่งอะไรคือเอาธรรมชาติปล่อยลงสู่ดินแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชต่อไป นะครับ ผมได้ใส่ น่าจะสามปีแล้วมั้งใส่ขี้ไก่แกลบ ประมาณร้อยกระสอบ เออ <laughs> ประมาณร้อยกระสอบใส่หมดนี่แหละใส่หมดเลยละทั้งของเอื่อยน้ำที่นี่เรื่องของผมก็ยังมาได้ใส่เลย ใส่ไหมล่ะ เออใส่ใส่ใส่อีกรอบหนึ่งประมาณสี่สิบกระสอบ อ่าไม่ใช่แปดสิบกระสอบนะ สองรอบ ก็คือจบเลยไม่ได้ใส่เลยประมาณนี้ นะเอาความรู้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกะ มาหน่อยมาหลายผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืม กดไลค์นะครับผู้ใดมีความคิดเห็นอะไรอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อนะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ